สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกันนะคะ ในระดับชั้นป .หนึ่ง ค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะเด็กๆ กับคุณครูเจนจิรานะคะลูกอ่าประเดี๋ยวเด็กๆจะต้องเปิดหนังสือนะคะ ในหน้า แปดสิบสอง ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอ่านคำกันก่อนนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านตามคุณครูด้วยนะลูกนะ พระพุทธศาสนาอ่านว่า พระพุทธศาสนา พระพุทธสรีระอ่านว่า พระพุทธสรีระ อีกครั้งนะคะ พระพุทธสรีระอ่านว่า พระพุทธสรีระ โอวาทปาติโมกข์อ่านว่า โอวาทปาติโมกข์ อีกครั้งนะคะ โอวาทปาติโมกข์อ่านว่า โอวาทปาติโมกข์ ปรินิพพานอ่านว่า ปรินิพพาน อีกครั้งนะคะ ปรินิพพานอ่านว่า ปรินิพพาน วันอาสาฬหบูชาอ่านว่า วันอาสาฬหบูชา อีกครั้งนะคะ วันอาสาฬหบูชาอ่านว่า วันอาสาฬหบูชา พอจะอ่านได้นะคะ เด็กๆต้องอ่านต้องทบทวนด้วยนะคะลูก เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากัน วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสำหรับน้องป .หนึ่ง เราจะเรียนอยู่ด้วยกันสี่วันนะคะ วันที่หนึ่งวันมาฆบูชา สอง วันวิสาขบูชา สาม วันอาสาฬหบูชา และสี่ วันอัฐมีบูชา อ่าประเดี๋ยวเราไปไปดูเนื้อหากันนะคะลูก วันมาฆบูชาจะตรงกับ วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือ เป็นวันที่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย และในวันนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่มีชื่อว่าโอวาทปาติโมกข์ให้กับ พระสงฆ์นะคะ โอวาทปาติโมกข์หรือโอวาทสามหรือ หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา จะประกอบด้วยสามประการก็คือ หนึ่ง ละเว้นความชั่ว สอง ทำความดี สาม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ ต่อไปเด็กๆ สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติในวันนี้ก็คือ การไปวัดเพื่อที่จะทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม และไปเวียนเทียนที่วัดในตอนค่ำนะคะลูก เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะคะ ต่อไปวันถัดไปก็คือวันวิสาขบูชา เด็กๆคะ จะตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะ อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูต่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะเป็น จะมีเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือเจ้าชายสิทธัตถะทรงประสูติ จากนั้นเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวด ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้แล้วได้ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนายังแคว้นต่างๆ เมื่อถึงเวลาก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะ สามเหตุการณ์นี้ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก คือวันเหมือนกันแต่ต่างที่ปีนะคะ คือปีพศนะคะเด็กๆ ต่อไป สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติหรือทำกิจกรรมก็คือ ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ถือศีล ก็คือการรักษาศีลห้านะคะ รวมถึงการเวียนเทียนที่วัดในตอน ค่ำนะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ต่อไป วันอาสาฬหบูชา จะตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เหตุการณ์ที่สำคัญในวันนี้ก็คือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก โปรดให้กับปัญจวัคคีย์ หลักธรรมที่ใช้ก็คือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทำให้เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการนะคะเด็กๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายนิดนึงนะคะว่า ปัญจวัคคีย์ก็คือพระสงฆ์กลุ่มแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งประกอบด้วย โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ซึ่งหนึ่งในห้าคนนี้ ก็คือโกณฑัญญะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบวชให้กับ โกณฑัญญะ ได้เป็นพระภิกษุรูปแรก จึงทำให้วันนี้มีพระรัตนตรัยครบสามประการ ซึ่งประกอบด้วย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ก็คืออันนี้ก็คือพระรัตนตรัยครบสามประการนะคะ เด็กๆ สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติหรือต้องทำกิจกรรมในวันนี้ก็คือ การทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม รวมถึงการไปเวียนเทียนในตอนค่ำนะคะ อ่า ต่อไป วันต่อไปก็คือ วันอัฐมีบูชา จะตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหกนะคะ อ่า เด็กๆ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุสินารา พระพุทธสรีระในที่นี้ก็คือร่างกาย เป็นการเผาร่างของพระพุทธเจ้า นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ อ่า จากนั้นกิจกรรมที่เราจะต้องทำในวันนี้ก็คือ การทำบุญตักบาตร การฟังเทศน์ รวมถึงการเวียนเทียนที่วัด เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย หรือคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ เด็กๆ อ่า ทีนี้เด็กๆ เปิดหนังสือเรียนนะคะ หน้า แปดสิบสาม ก็คือหน้าถัดไป เพื่อที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะมีภาพมาให้ สี่ ภาพ พร้อมกับวันสำคัญทั้ง สี่ วัน แล้วเด็กๆจะต้องวิเคราะห์ดูว่า ภาพที่หนึ่ง เกี่ยวกับวันอะไร ภาพที่สอง เกี่ยวกับวันอะไร รวมถึงภาพที่สาม และภาพที่สี่ด้วยนะคะ แล้วก็นำวันที่อยู่ด้านบนที่เขามีมาให้มาเติมให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆ ถ้าไม่แน่ใจก็ดูจากหน้า แปดสิบสอง เลยก็ได้นะคะ เผื่อว่าน้องจะจำไม่ได้ ต่อไปเขาถามต่อว่า เพราะเหตุใดจึงต้องมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะอะไรคะ เมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วในคลิปของการสอน ก่อน คือหลังจากที่เราเข้าวัด เราไปทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม รวมถึงการเวียนเทียน เพื่อเป็นการระลึกถึงใครคะ อ่า เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยหรือคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ใช่ค่ะ อ่า เด็กๆคะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอจบคลิปของการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ